สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ชาวราศีพิจิกถือได้ว่าเป็นราศีที่ 8 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีพิจิกก็คือแมงป่อง ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับ ค่อนข้างเอาแต่ใจ และน่าหลงไหล ด้วยความที่ดาวพลูโตเป็นดาวประจำราศีนี้ คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและค่อนข้างสุดโต่ง คนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์และสื่อสารตรงกับใจ พวกเขามีความตั้งใจจริงและแน่วแน่ และจะค้นคว้าจนกว่าจะพบความจริง ชาวราศีพิจิกเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่มักตระหนักถึงสถานการณ์อยู่เสมอ และมีลักษณะเป็นพวกเจ้าความคิดอย่างชัดเจนนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีพิจิกนะครับ เชื่อว่าชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะครับ ปีใหม่มานี้ก็อยากจะรู้แนวโน้มดวงชะตาของตัวเองนะครับ ว่าตลอดทั้งปี 2567 นี้จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในคลิปนี้อาจารย์จะมาพูดเฉพาะดวงในเรื่องของการเงินนะครับ แนวโน้มในปี 2567 นะครับ ชาวราศีพิจิกแนวโน้มการเงินของท่านนะครับ ในปีนี้ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ หลายๆท่านมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้น มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ เรียกได้ว่ามีเงินเข้าไม่ขาดมือ ทั้งจากงานประจำงานเสริม หรือใครหลายๆคนนะครับที่ทำธุรกิจวางแผนอะไรเพิ่มเติมก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ รวมไปถึงมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคหรือได้โชคแบบฟลุกๆอีกด้วยนะครับ ถือได้ว่าดวงการเงินชาวราศีพิจิกดีมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับ ท่านจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานประจำหรืองานเสริม ดังนั้นแล้วใครที่เป็นพนักงานประจำหรือทำธุรกิจอยู่อะไรก็ช่างนะครับ ให้เร่งเพิ่มเติมขยันเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำงาน เพราะดวงการทำงานเปิดก็จะสามารถรับเงินได้เพิ่มขึ้นจากงานนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้ว อาจจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะครับจากมรดกตกทอดนะครับหลายๆท่านหรือบางท่านมีโชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงนะครับถือได้ว่าการเงินนี้จะมีใช้จ่ายแบบสบายใจเลยนะครับในช่วงปีแรกและในครึ่งปีหลังนะครับชาวราศีพิจิกนะครับหลายๆท่านมีความคิดที่จะลงทุนที่จะต่อยอดอะไรใหม่ๆนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับสามารถที่จะสร้างโอกาสขยายเพิ่มนะครับเพิ่มราย ได้เข้ามาโดยเฉพาะการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจอะไรก็ตามนะครับที่ท่านทำแล้วมันคือความถนัดของท่านถ้าใครมีความถนัดเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนี่ก็จะยิ่งดีนะครับให้ศึกษาข้อมูลแบบเชิงลึกเข้าไว้นะครับรับรองว่ามีโอกาสต่อยอดเรื่องการเงินจะดีขึ้นนะครับโดยรวมแล้วนะครับดวงการเงินของชาวราศีพิจิกในปี 2567 นะครับถือได้ว่าดีมีโอกาสที่จะรวยมีโอกาสที่จะเก็บเงินมากขึ้นเงินทองมีใช้ไม่ขาดมือนั่นเองนะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับชาวราศีพิจิกในช่วงปีนี้นะครับไม่ว่าจะมีรายได้เข้ามามากแค่ไหนนะครับไม่ควรที่จะใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะครับเพราะอาจจะทำให้เงินมันหมดเร็วแทนที่จะเอาเงินไปต่อยอดนะครับไปลงทุนเพิ่มเติมแต่เอาไปใช้จ่ายตามใจตัวเองจากที่จะมีเก็บจากที่จะพลิกชีวิตขึ้นมามันอาจจะหมดได้โดยเฉพาะใครก็ตามนะครับที่หลงระเริงไปกับการพนันหรือ เขาเรียกว่า ติดแบรนด์เนมอะไรต่างๆพวกนี้หยุดได้ให้หยุดนะครับท่านจะมีโอกาสเขาเรียกว่าต่อจากนี้ไปนะครับมันหาได้ยากโอกาสอย่างนี้นะครับสำหรับการเงินนะครับสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมก็คือควรที่จะวางแผนในระยะยาวเพื่อให้เงินที่มีนั้นมันต่อยอดมันงอกเงยนะครับควรจะศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์ลงทุนในเรื่องของหุ้นหรืออะไรต่างๆนะครับและประการสำคัญต่อมาควรจะมีการทำบุญทำทานเพิ่มเติมเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาเพื่อช่วยให้โชคลาภนั้นมันยั่งยืนมากขึ้นนะครับมีทวีคูณมากขึ้น สำหรับใครก็ตามนะครับที่เดินสายทำบุญอยู่แล้วอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยและสำหรับชาวราศีพิจิกหลายๆท่านยังไม่รู้แนวโน้มชีวิตของตัวเองยังไม่รู้ว่างานที่เหมาะสมกับดวงชะตาจะเป็นอย่างไรก็ควรจะมีการเปิดดวงนะครับเพราะดวงเปิดเดินถูกทางมีโอกาสที่จะร่ำรวยแน่นอนนะครับ และพิเศษนะครับคลิปนี้สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ท่านมีโอกาสที่จะจองโปรโมชั่นในการดูดวงเพียงราคา 999 บาทตลอดปี 2567 นะครับปกติอาจารย์ทำนายดวงครั้งหนึ่งนะครับ 2-3 คำถามอยู่ที่ 199 บาทนะครับหมายความว่าตลอดทั้งปีจะมีมูลค่าอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ในคลิปนี้อาจารย์ให้โปรโมชั่นแค่ 999 บาทอาจารย์ต้องการจะช่วยคนจริงๆนะครับที่กำลังติดขัดใครก็ตามนะครับที่กำลังติดขัดมันเหมาะกับคนที่ติดขัดย้อนหลังเลย 3-4 ปีที่ผ่านมาล้มละลายนะครับชีวิตจากฟ้าสู่เหวโดนคนสนิทโดนคนที่ไว้ใจสุดๆโกงหรือโดนคนที่นอนข้างๆกายเรานั่นแหละตีตัวออกห่างหอบเงินหนีอะไรต่างๆนานานะครับถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้คิดซะว่านี่เป็นของขวัญในปี 2567 ที่ท่านจะได้รับ บางท่านนะครับไม่ใส่ใจในการดูดวงดูคำทำนายอาจารย์จะบอกว่าตำแหน่งของดวงดาวหรือพลังงานของไพ่ยิปซีไพ่โบราณเนี่ยไม่เคยโกหกใครนะครับอย่างน้อยๆก็จะเตือนให้เรารู้ว่าในปีนี้ในปี 2567 เนี่ยดวงเราจะขึ้นหรือดวงเราจะตกเราควรจะแก้ไขตรงไหนและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือท่านจะได้รับการแนะนำเกี่ยวกับดวงชะตาให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านท่านนั่นแหละเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับส่งเสริมให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรือง มากๆขึ้นไปและอะไรที่ควรระวังอะไรที่ควรเดินหน้าเต็มร้อยเต็ม200นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ท่านจะคว้าเอาไว้ณตอนนี้นะครับอาจารย์ก็ฝากไว้เพราะว่าอาจารย์จะเปิดช่วยคนแค่ช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเท่านั้นหลังจากนั้นก็คงจะไม่มีการเปิดรับดูดวงให้ใครและขอมุ่งหน้าปฏิบัติธรรม นะครับขอให้ทุกท่านที่กำลังรับฟังคลิปนี้พิจารณาให้ดีว่าควรจะ มีใครสักคนมาช่วยเปิดทางให้เราไหมมีใครสักคนมาช่วยแนะ นำแนวทางในการใช้ชีวิตดูในเรื่องของการงานที่เหมาะสมกับดวงชะตาดูในเรื่องของการไหว้เจ้าที่ดูในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราประสบความสำเร็จหรือมีโชคมีลาภอะไรไหมนะครับบางคน นะครับต้องรอให้เสียหายก่อนเช่นโดนโกงก่อน โดนเพื่อนยืมเงินไปแล้วไม่ใช้หรือโดนญาติหรือโดนคนสนิทมาขอให้ช่วยค้ำประกันแต่สุดท้ายเขาหนีหนี้เราต้องมาใช้เขาแล้วค่อยมาร้องโอดโอยให้อาจารย์ช่วยหาทางออกอันนี้มันก็สายเกินไป ในประวัติของอาจารย์ลองเข้าไปดูในคลิปได้นะครับจากยอดผู้ติดตาม 100,000 กว่าคนนะครับอาจารย์ช่วยคนมามากกว่า 10,000 กว่าคนแล้วนะครับอันนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีรีบคว้าเอาไว้นะครับขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ